วันนี้เราจะมาสร้างตะเกียงน้ำที่ส่องสว่างที่สุดกัน โดยที่เราจะเอาแสงไฟจากโทรศัพท์ส่องเข้าไปในน้ำแล้วจะมาดูกันว่ามันจะสว่างได้แค่ไหนไปกัน สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า Tyndall Effect หรือที่เรียกว่าเป็นการกระจายของแสงในสารคอลลอยด์เราจะต้องใช้สถานที่ที่มืดมนในการทำการทดลองครั้งนี้เนาะ ในครั้งนี้เราจะได้ห้องดนตรีในการมาทำกิจกรรมของเรากัน
พอแล้วไอ้เหี้ย
อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะใช้ห้องมืดๆเพื่อให้แสงมันส่องสว่างมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็นห้องดนตรีที่ไม่มีแม้แต่เสียงออกไปข้างนอกด้วยซ้ำ อย่างแรกเราจะเริ่มกันที่น้ำเปล่าเนาะ ถ้าเกิดเราลองเอาแสงไฟส่องเข้าไปในน้ำเปล่าในห้องที่มืดขนาดนี้สว่างแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ อันนี้เราจะมาลองกับน้ำที่ผสมกับนมลงไปบ้าง
โอ้ สว่างกว่าน้ำเปล่าเยอะเลย ทำเป็นโคมไฟที่บ้านได้เลยนะเนี่ย
นมที่ถูกเทลงไปในน้ำเนี่ยมันจะมีอนุภาคเล็กๆจำนวนมากที่เข้าไปผสม คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากที่เป็นน้ำเปล่าปกติเนี่ยแสงจะหักเหผ่านเข้าไปในน้ำเปล่า แล้วก็ทะลุออกไป แต่กับน้ำที่ผสมนม เมื่อแสงไปตกกระทบกับอนุภาคเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดการกระจายตัวแล้วก็เด้งไปเด้งมา แสงที่เข้าไปในน้ำที่ผสมกับนมเนี่ยจะมีการรวมตัวกันอยู่ที่จุดนี้เป็นหลักไม่ได้ทะลุออกไปเหมือนกับน้ำเปล่า อย่างที่เห็นกันว่าถ้าเราใส่นมเข้าไปจะมีอนุภาคเข้าไปกระจายตัวอยู่ในน้ำเนาะคราวนี้แสงมันก็จะถูกการสะท้อนไปสะท้อนมาจนสว่างวาบขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดอนุภาคนั้นมีขนาดเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะไม่เกิดผล เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเกิดอนุภาคมันใหญ่เกินไปจะเกิดอะไรขึ้นเราจะลองเอาแป้งใส่เข้าไปในน้ำมันก็จะปิดกั้นแสงทำให้แสงไม่ได้ถูกสะท้อนไปมา
อ๋อโมเลกุลเยอะแต่มันสวยนะเนอะ
ใช่ไหม
เออโคมไฟนี่สวย
เสียงเหลืองๆ คราวนี้ลองอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นแป้งที่ถูกผสมเข้าไปด้วยจำนวนแค่เล็กน้อยเนาะ
โอ้ shit โอ้แปรง
จะเห็นได้ว่าด้วยอนุภาคที่ขนาดพอเหมาะพอดีเนี่ยจะทำให้แสงส่องสว่างมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับนม สรุปว่าน้ำผสมกับแป้งคือทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งทำให้แสงส่องสว่างมากที่สุดรองลงมาก็คือน้ำผสมกับนม แต่ว่าถ้าน้ำเปล่าๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ส่องสว่างอะไรเลยเนาะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปใช้กันดูได้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Raven Simulator Studio เพราะเราเชื่อว่าการลงมือทำคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย